สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็มารับชมขบวนรถนะครับ เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วเลยครับ มารับชมครับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
บริษัทครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสี่ครับ
ก็ผ่านไปแล้วครับ
สามสี่นี่ครับ
เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สัญญาณเหนือหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสี่
เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเข้าเวรที่สถานีครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ
อย่าลืมนะครับเวลาน้อยยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีช้าเจ็ดนาทีเข้ามาใช้บนเรียบร้อยดีครับ
สวัสดีครับ